วันนี้นันพัฒน์ขจัดทุกข์มาลงพื้นที่ตามที่ชาวบ้านบอกมานะคะ และตรงนี้ค่ะคือถนนเส้นหลังเทศบาลกระทุ่มแบนนะคะ ตรงด้านหลังนี้ค่ะคืออู่ที่ว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกับไปสำรวจ แล้วก็ไปสอบถามเจ้าของอู่กันค่ะ
จากการสำรวจจะเห็นได้ว่ามีการซ่อมรถที่ด้านหน้าของร้าน โดยส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกหรือรถสองแถวขนาดใหญ่ทำให้กินพื้นที่ถนนไปเกือบ1เลน และจะเห็นได้ว่ามีคราบของน้ำมันสีดำอยู่เต็มพื้นถนน จากนั้นจึงได้เข้าไปสอบถามและพูดคุยกับเจ้าของอู่ซ่อมรถแห่งนี้ทำให้ทราบว่าอู่นี้ไม่มีชื่อร้านและไม่ได้เปิดกิจการแบบจดทะเบียน เพราะจะทำให้แต่เฉพาะคนที่รู้จักกันเท่านั้น
อู่มานานหรือยังคะ
ครับเกือบ10 ปีครับ
ทำอะไรบ้างคะที่อู่นี้
ก็ทำแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ทำไอ้พวกถอดล้ออะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกเครื่องมันไม่ได้ทำหรอกว่ามันไม่มีอาวุธจะไปทำ ไม่มีเครื่องมือว่านะเครื่องมือมันมีแค่นี้เอง ใหญ่ๆเราก็ไม่มีไปทำมันก็
และส่วนตัวเราคิดว่าเคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาบ้างไหมคะ
ผมก็มันก็ต้องมีบ้างนะที่มันจอดริมถนนเนี้ยมันก็อาจจะเกะกะเขา
โดยเจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับผู้คนมากมาย อาจจะโดนกลั่นแกล้ง ทีมข่าวเลยไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ที่มักใช้รถมอเตอร์ไซค์สัญจรไปมาบนถนนเส้นนี้ ก็ได้ทราบว่าอู่นี้มักจะมีการจอดรถขวางทาง และทำความสะอาดรถด้วยการอัดฉีดน้ำแรงสูงทำให้มีละอองน้ำกระเด็นโดนรถที่สัญจรไปมา
บางทีเขาใช้เหมือนอัดฉีด ยังไงอะปืนอัดฉีดน้ำแรงอะเขาก็จะฉีดมันก็จะมีไหลบ้างนิดๆหน่อยแต่ว่ามันจะอยู่ประมาณกลางถนนแล้วเขาก็จะฝาดเพราะผมเคยเห็น
ค่ะ และทีนี้ถ้าสมมุติว่าอีตอนฉีดอยู่เนี้ยละอองมันมาโดนเราบ้างไหมเวลาขับรถผ่านไป
ก็ต้องมีบ้างอะนะ
แล้วเวลาขี่ผ่านเนี้ยมีทำตลอดเลยไหม
ไม่ผ่าน ก็เป็นบางครั้งนะเป็นบางครั้ง
อืม
บางครั้งก็เห็นนะ
มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรหกเลยบ้าง
ก็มี ก็มีเห็นอยู่
เราทำให้วิสัยทัศน์ในการสัญจรลำบากไหม
ถ้ารถเยอะๆนะถ้ารถเยอะๆมันก็ อันตรายเหมือนกันถ้ารถมันจอดซ้อนคัน ถ้ารถจอดซ้อนคันก็อันตรายเวลารถมันวิ่งสวนไปสวนมา
นอกจากนี้แหล่งข่าวที่โทรศัพท์แจ้งมายังรายการ ซึ่งไม่ขอเปิดเผยตัวตน บอกด้วยว่าอู่นี้มักจะทำน้ำไหลลงคลองบริเวณนี้บ่อยครั้ง และถึงแม้จะอยู่แค่ด้านหลังของเทศบาลกระทุ่มแบน แต่ก็ไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนแต่อย่างใด มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพ ณัฐพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ สน.บานเย็น รายงาน